การประมูลเลขทะเบียนรถสวยๆหน่อยครับโอ้โหสองป้าย
อ้าวอ้าว
สู้กันตั้งคือเกือบ สามสิบ ล้านนะครับ
โอ้โฮ
นี่ครับดูภาพกันแล้วกันครับที่ทางกรมการขนส่งทางบกนะครับ ได้มีการจัดประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยแล้วก็เลขสวยลักษณะพิเศษครั้งแรกของประเทศไทยครับ โดยมีท่านปลัดกระทรวงคมนาคมนะครับและอธิบดีกรมการขนส่งทางบกคุณจิรุตวิสารจิตครับ ได้เป็นประธานเห็นไหมฮะเลขสวยๆอย่างนี้ครับมีคำว่าโชคดีอันนี้เป็นครั้งแรกในประเทศไทยแล้วครับเฮงด้วยเศรษฐีด้วยหมายเลขหนึ่งหมายเลขเก้าเก้า
โอ้โฮดีจังรวย
สวยแปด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 อย่างเงี้ย
อื้อฮือ
โดยเฉพาะคนจ้องมากที่สุดนะครับคือเก้ารวยเก้าเก้าเก้าปรากฏว่าสู้กันครับรวยแปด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 นี่นะโอ้โห
นี่ดิฉันอยากได้
ประมูลถึงนะครับสี่ร้อยเอ่อประมูลนะครับได้สูงที่สุดนะจากตั้งราคาล้านห้าครับ สูงที่สุดก็คือว่า สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนบาทนะครับอ้าวได้ไป ส่วนรวยเก้าเก้าเก้าเลยครับสู้กันดุเดือดมากระหว่างผู้ประมูลอยู่ในงานกับอินเทอร์เน็ตด้วยครับเสนอราคาสู้กันถึงสี่ร้อยยี่สิบสี่ครั้งครับ
อื้อฮือ
จบที่เท่าไหร่ครับสิบแปดล้านห้าแสนหกหมื่นครับผู้ชนะการประมูลนะครับก็คือ
โอ้โฮ
มาทางระบบผ่านอินเทอร์เน็ตนี่นะโอ้โห นี่ครับเป็นครั้งแรกในกับประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นนี่นะมีคำว่ารวยก่อนนะครับรวยเฮง
โอ้โฮ เพิ่งรู้นะ
รวยนะครับเก้าเก้าเก้าแปดแปดอะไรก็แล้วแต่สู้กันหลักเพราะฉะนั้นคนที่มาประมูลทั้งหมดนะครับส่วนมากก็จะเป็นผู้ที่บอกว่ามีสตังค์แล้วก็ชอบเลขสวยๆแล้วก็คำพูดที่เป็นมงคลก็เอามอบกันไปครับสำหรับผู้ที่ได้ไปแล้วรวยรวยรวยแปดแปดแปดเจ้าของที่ประมูลได้บอกว่าจะไปติดรถเบลลี่เบลลี่ว่างั้นนี่นะ
อ๋อ อื้อฮื อเดี๋ยวดิฉันจะไปประมูลคุณสุวิทย์ แต่ตอนนี้เก็บตังค์ซื้อรถยังไม่ได้เลยค่ะทะเบียนเอาไว้ทีหลัง
เออครับอืม
โอ้โฮ คนรวยนี่รวยจริง ๆ
เออ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง